และอับรามขึ้นไปจากอียิปต์ตัวท่านและภรรยาของท่านและสิ่งสารพัดที่ท่านมีอยู่และโลทไปพร้อมกับท่านเข้าไปทางทิศใต้ และอับรามก็มั่งคั่งมากในฝูงสัตว์ในเงินและในทองคำ และท่านไปต่อในการเดินทางทั้งหลายของท่านจากทางทิศใต้ จนถึงเมืองเบธเอล ถึงสถานที่ที่เต็นท์ของท่านเคยตั้งอยู่ในตอนแรกนั้น ระหว่างเมืองเบธเอลกับเมืองไอ จนถึงสถานที่แห่งแท่นบูชานั้น ซึ่งท่านเคยสร้างไว้ที่นั่นในตอนแรก และที่นั่นอับรามร้องออกพระนามของพระเยโฮวาห์ และโลทเช่นกัน ซึ่งไปพร้อมกับอับรามมีฝูงแพะแกะและฝูงวัวและเต็นท์ทั้งหลาย และแผ่นดินนั้นมีที่ไม่พอที่จะรับพวกเขาไว้ที่พวกเขาจะอาศัยอยู่ด้วยกันได้ เพราะทรัพย์สิ่งของของพวกเขามีอยู่มาก ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สามารถอาศัยอยู่ด้วยกันได้ และเกิดการวิวาทกันระหว่างพวกคนเลี้ยงสัตว์ของอับรามกับพวกคนเลี้ยงสัตว์ของโลท และคนคานาอันและคนเปริสซีอาศัยอยู่ตอนนั้นในแผ่นดินนั้น และอับรามกล่าวแก่โลทว่า อย่าให้มีการวิวาทกันเลยเราขอร้องเจ้าระหว่างเรากับเจ้าและระหว่างพวกคนเลี้ยงสัตว์ของเรากับพวกคนเลี้ยงสัตว์ของเจ้าเพราะพวกเราเป็นพี่น้องกัน แผ่นดินทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเจ้ามิใช่หรือจงแยกตัวเจ้าเราขอร้องเจ้าไปจากเราเถิดถ้าเจ้าเอาทางซ้ายมือเราก็จะไปทางขวามือหรือถ้าเจ้าไปทางขวามือเราก็จะไปทางซ้ายมือ และโลทแหงนตาของเขาขึ้นและเห็นบรรดาที่ราบของแม่น้ำจรว่า ที่นั่นมีน้ำบริบูรณ์อยู่ทุกแห่งก่อน ที่พระเยโฮวาทรงทำลายเมืองโสโดม และเมืองโกโมราเป็นเหมือนกับพระอุทยานของพระเยโฮวาเหมือนกับแผ่นดินอียิปต์ตามทางที่คนไปยังเมืองโสอา แล้วโลทได้เลือกบรรดาที่ราบของแม่น้ำจรสำหรับตนและโลทออกเดินทางไปทางทิศตะวันออกและเขาทั้งสองได้แยกออกจากกัน อับรามอาศัยอยู่ในแผ่นดินคานาอัน และโลทอาศัยอยู่ในนครต่างๆแห่งที่ราบ และตั้งเต็นท์ของเขาหันหน้าไปทางเมืองโสโดม แต่ชาวเมืองโสโดมเป็นคนชั่วและเป็นคนบาปต่อพระพักตร์พระเยโฮวายิ่งนัก และพระเยโฮวาตรัสแก่อับรามหลังจากโลทแยกจากท่านไปแล้วว่าบัดนี้จงแหงนตาของเจ้าขึ้น และมองดูจากสถานที่ที่เจ้าอยู่นี้ไปทางทิศเหนือและไปทางทิศใต้ และไปทางทิศตะวันออกและไปทางทิศตะวันตก เพราะว่าแผ่นดินทั้งหมดซึ่งเจ้าเห็นนี้เราจะให้มันแก่เจ้าและแก่เชื้อสายของเจ้าตลอดไปเป็นนิจ และเราจะกระทำให้เชื้อสายของเจ้าเหมือนอย่างผงคลีแห่งแผ่นดินโลก ดังนั้นถ้าผู้ใดสามารถนับจำนวนผงคลีแห่งแผ่นดินโลกได้แล้วเชื้อสายของเจ้าก็จะถูกนับได้เช่นกัน จงลุกขึ้นเดินผ่านเข้าในแผ่นดินนี้ตามความยาวของมันและตามความกว้างของมัน เพราะเราจะให้มันแก่เจ้า แล้วอับรามได้ย้ายเต็นท์ของท่านและมา และอาศัยอยู่ในที่ราบแห่งมัมเบรซึ่งอยู่ในเฮโบรนและสร้างแท่นบูชาแท่นหนึ่งแด่พระเยโฮวาห์ที่นั่น